เกมนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ไม่มีเกมจะเล่นแล้ว ไม่มีแบบมันตอนนี้แบบเมื่อกี้ก่อนจะนั่งอัดคลิปอะคือแบบมันนั่งคิดแล้วก็นั่งจ้องหน้าคอมไม่เล่นเกมอะไรดีวะอะไรเงี้ย คือไม่มีเกมจะเล่นแล้วอ่ะทุกคนช่วยแนะนำหน่อยนะคอมเมนต์อยู่ด้านล่างมันคอมเมนต์ได้ไม่ได้ปิดคอมเมนต์คอมเมนต์กันด้วย จะได้มีเกมอื่นมาเล่นบ้าง แล้วเราก็จะเล่นตัวอะไรเลยวันนี้มันไม่มีตัวเชี่ยอะไรให้เล่นแล้วเนี่ยเล่นตัวอะไรดีวะไอ้ตัวนี้เราเล่นยังวะไม่เล่นแน่นอนไอ้ตัวเนี้ยขี้เกียจเออมีไอ้ตัวนี้ละอันนี้ก็ไม่เล่น อันนี้เออ จิ จีแกนเหรอ จีแกนหรือใจแกนวะจีแกนแล้วกันอืม เชี่ยไม่รู้จะเล่นตัวอะไรดีวะเอาเป็นตัวไหนดีวะ เอาตัวง่ายๆแล้วกัน ใครๆก็น่าจะรู้จักกันนะก็คือไอ้ตัวนี้ เอาเฮ้ยเดี๋ยวไอ้สัตว์ ไม่ใช่ไม่ใช่เห็นไหมเล่นแต่เกมอื่นนะเผลอกดตัว O เลยจริงๆมันต้องตัว X นะฮะ เราจะเล่นเป็นเอ้ยก็อดซิลล่าตัวนี้ดีกว่าปีเก้าสิบนะฮะแล้วก็จบด้วยตัวไหนดีวะ เออตัวเฮียเลยเนี่ยเอ้ยตัวนี้แหละเจ็ดจากัวนี่แหละ มันมีลูกมันด้วยนะเล่น map ไหนดีวะ map ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าผมไม่ได้ไปเล่นปลดล็อกเนาะเอาแบบนี้แหละ อืม คือแบบไม่มีตัวจะเล่นแล้วคือแบบ เออกูเล่นตัวไหนดีอะไรเงี้ยอืมอยากจริงๆอยากเล่นตัวที่มัน popular นะไอตัวแบบ พวกแบบ ที่มันคนชอบกันเยอะๆอะไรเงี้ย เจ็ดจากว่า มันจะเรียกลูกมันมาเมื่อไหร่ เฮ้ยมันมันขยายร่างว่ะเฮีย มันไงรู้ไหมการขยายร่างมันทำให้เราเป้าใหญ่ขึ้นนายรู้ตัวหรือไหมเฮ้ยแต่มันไม่ล้มเลยว่ะ เฮ้ยเชี่ย ulti มาไวเกินเฮ้ยทุกคนดู ulti ดิเฮ้ย นี่เฮ้ยเฮ้ยอ๋อมันจะไม่กระเด็นเนาะไอ้ตัวเนี้ย เฮ้ยก็อดซิลล่ากระโดดกลับหลังกระโดดกลับ ulti อยู่ด้านนู้น ก็อดซิลล่าปีเก้าสิบ ulti มันจะเป็นการพ่นอะไรสักอย่างนึงนะ พ่นพ่นไฟ เหมือนก็อดซิลล่าปีสองเออปีสองพันแต่ว่าเป็นไฟที่แรงกว่าโอ้โห เอางี้ก็เอ้ยเชี่ยไม่รู้เลยกด ulti แล้ว เฮ้ย ulti ตัวไหนว่า โอ เอ็กซ์ พ่นไฟนี่ เฮ้ยมันเป็นไฟเหมือนอะไรนะเขาเรียก ก็อดซิลล่าชินชินก็อดซิลล่า โอ้แต่รู้สึกว่าจะไม่ชินละ โอ้โหอ๋อไม่ชินเลยเจอแบบนี้ไม่ชินนะ อุ้ย ชาร์จอย่ามาขัดขวางการชาร์จนะเว้ย ไปนี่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  นี่ เฮ้ยเชี่ยมัน มันเอาว่ะ แล้วคนดูก็จะถามว่าทำไมพี่ใช้แต่หางครับ นั่นแหละความลับของผมครับ กดเป็นอยู่ปุ่มเดียว อ่าผมใช้อย่างอื่นแล้วนะผมใช้ตีนอันนี้เท้าแล้วก็หมัดต่อยนี่นี่นี่ มันเป็นการบูลลี่ก็อดซิลล่าทางอ้อมหรือเปล่าหมัดแค่นี้เองหมัดเล็กๆ <laughs> นี่นี่ อุ้ยเชี่ยรถถังคันไหนวะเฮ้ยคันไหนยิงเออเนี่ยเหยียบแม่งเลยอุ้ย อุ้ยเชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ อะไรคอปเตอร์บ้านี่ แล้วก็นี่ฟาดหางชนกับตึก ชาร์จเต็มๆแล้วก็ยิงไปโอ้โหนี่ตายไปเลย เออ เค โอ ก็อดซิลล่า ninety โอ้โหดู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 ท่ายืน มันมีเกมที่มีชินก็อดซิลล่าไหมวะ ไม่รู้แหละแต่ว่าอยากให้ทุกคนแนะนำช่วยกันแนะนำเกมให้หน่อยนะคือไม่รู้จะเล่นเกมชื่ออะไรลงช่องแล้วเนี่ยเอ้ย โอ้ยนี่ ดูโยนต้องรีบโยนฮะเดี๋ยวติด stun แล้วก็ฟาด ชาร์จ ยิง นี่นี่ดูดูดู อ้าวคุณพี่ทำเชี่ยอะไรก่อนเฮ้ยไอ้คอปเตอร์นี่แม่งก็บิน จังเลย ชาร์จ Atomic Blast นี่นี่ นี่ ชาร์จลมหายใจนิวเคลียร์ อืม นี่ <laughs> เอาเชี่ย เอาเราเราจะโยนไปตรงไหนดีนะฮะงั้นเอาตรงนี้แล้วกัน ชาร์จ แล้วก็ ยิงไอ้เชี่ยติดตึก เฮ้ยนายรู้ไหมว่าการที่นายตัวใหญ่ขึ้นมันเป้าเป็นเป้าที่ใหญ่ขึ้นนะ มันไม่มีลูกน้องเหรอปกติมันมีลูกน้องนะ เฮ้ยนี่นี่นี่ เมืองพังเลยเมืองพังเมืองพังไอ้เชี่ยแบบเละตุ้มเป๊ะเลย นี่ตายไหม ตายแหละ นี่ ก็อดซิลล่า ninety is one เราไม่เก่งจริงอ่ะทุกคน ก็คลิปนี้มีแค่นี้แหละเอออยากจะมาบ่นเรื่องที่แบบ ไม่มีเกมจะเล่นแล้วอะไรเงี้ยเอออยากให้ทุกคนช่วยแนะนำนะฮะ เราจะได้มีเกมที่หลากหลายขึ้นมาเล่นวนๆนารูโตะก็อดซิลล่าดราก้อนบอลอะไรเงี้ยมันน่าเบื่อนะฮะ หรือไม่อาจจะไปเออสุ่มหาเกมเล่นใน Play Store นะฮะก็เอาไว้มาดูกันนะฮะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วหวัดดี